ในบรรยากาศอันมืดมิด
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ฮัลโหลมาแล้ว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 เอ้ยแซกว่าไง
โอเคว่าไงว่าไง
เออ อ้าวแล้วไอ้แกมา
ก็รู้ๆกันอยู่อ่ะไอ้แกมมันอย่างเงี้ยแหละ กูก็โทรตามมาแล้วล่ะเดี๋ยวก็มาสักพักอ่ะ
เออกูมาแล้วกูมาแล้ว
คุณชายสายเสมอมาแล้วครับผม
กว่าจะมาได้เนาะ อ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่า final ของอาจารย์พลเนี่ย ตกลงเราเอาไงดีวะ
เออ กูก็ยังไม่รู้อ่ะ เอาเอาอะไรดีวะไกลส่งแล้วด้วยดิ
อืมกูยังไม่ได้คิดคอนเทนต์เลยเพื่อน
พวกมึงจริงจังกันหน่อยดิ งาน final แล้วนะเว้ย
เออน่าเออคิดออกไม่ต้องรีบวันนี้แหละ
แคนช่วยคิดอะไรหน่อยดิว่าจะเอาไงดีวะกูเอื้อมกับไอ้แกมละ
กูก็ไม่เคยแบบคิดอะไรกับไอ้แกมอยู่แล้วจะหวังอะไรจากจากมันได้บ้างล่ะโถว่าแต่ เอ่อเรื่องเกี่ยวกับอะไรวะ
ชีวิตดีๆชีวิตดิจิตอลอ่ะ
อ๋อชีวิตดีดีชีวิตดิจิตอล อืม
หรือว่าเราทำเรื่องเกี่ยวกับเกมดีไหมเพราะว่าไหนๆก็ไอ้แกมมันเล่นเกมอยู่อ่ะ
ไอ้แกมอะนะที่วันๆเอาแต่เล่นเกมอะนะอืมชีวิตดีเหลือเกิน
อืมไม่ชอบกูเหรอฮะ อืม
เปล่าพูดลอยๆครับพี่พูดลอยๆครับพี่
มองไปมองมาเนี่ยกูเห็นพวกมึงกินแล้วกูหิวตามอ่ะเนี่ย
ก็สั่งอาหารดิอืม
อืม
กินดิ
กูไม่เคยสั่งอาหารว่ะในแบบ DELIVERY นะกูไม่เคยสั่ง
มึงไม่เคยสั่งอาหารเนาะ
เออกูฝีมือแม่กูคือที่สุดละอร่อยสุดละ
ทำไมมึงไม่ลองสั่ง DELIVERY ดูล่ะ มีตั้งหลายแอปแล้วช่วงนี้ สามารถสั่งอาหารได้จากห้าง จากร้านดัง จากร้านใกล้บ้านหลังๆก็เริ่มมีเข้า DELIVERY แล้ว หรือไม่อาจจะสั่งของเข้ามาทำกินเองเพิ่มก็ยังได้ และนอกจากนี้เนี่ย บางแอปมันมีโปรโมชั่นให้ด้วย แล้วก็บางแอปเนี่ยส่งฟรีด้วยนะเว้ย ถ้ามึงลองดูสักหน่อยเว้ย ช่วงนี้ช่วงโควิดอะ DELIVERY อะปลอดภัยมากที่สุดแล้ว อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มากที่สุดแล้วจริงๆ ถ้ามึง แป๊บนะ
มึงขายของปะเนี่ย
ฮัลโหล ครับผมหน้าหอครับอ๋อโอเคครับ ใช่ครับที่นั่นแหละครับ เออเบอร์เกอร์มาส่งว่ะกินวะ
กินได้ก็ดีดิวะ
<laughs> เขาบอกแล้วให้มึงสั่ง DELIVERY อ่ะอ่ะกูให้กินซูชิก่อนก็ได้อ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอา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  ถุยห่า
<laughs> เออ
หยอกกูอีกเออรีบไปรีบไปเดี๋ยวกูมาคุย final ต่อ
เจอกันเจอกัน อย่าแอบกินซูชิกูแล้วกันนะ
โอ้โห กูล้วงเลยเนี่ย
กินพิซซ่ากูก็ได้นะ
มึงยั่วกันกูเหรอ
มามาเลยมากินเลย